คุณผู้หญิงบางคนรู้สึกว่าปวดปัสสาวะบ่อยกว่าคนอื่น บางทีก็ปวดฉี่จนแทบจะกลั้นไม่อยู่ต้องรีบวิ่งเข้าหาห้องน้ำใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไปฉี่เนี่ยพบว่าปัสสาวะออกมาไม่เยอะเลย พอไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็น OAB มันคืออะไร OAB เนี่ยแปลตรงตัวว่ากระเพาะปัสสาวะไวเกิน มันไม่ใช่กระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือติดเชื้อนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันมีการบีบตัวก่อนเวลาทั้งที่ปัสสาวะเนี่ยยังไม่เต็มความจุเลย สมองก็ตีความผิดคิดว่าอยากจะปัสสาวะ บางคนเนี่ยกระเพาะปัสสาวะบีบตัวแรงจนปัสสาวะราดก็มีครับ ภาวะนี้เนี่ยจริงๆก็เกิดได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่ว่าพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายครับ บางคนเนี่ยต้องไปฉี่ทั้งวันจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันเลยก็มีนะครับ คำถามคือว่าแล้วมันจะหายไหมคำตอบคือดีขึ้นได้มากเลยครับ โดยการรักษาเนี่ยจะเริ่มจากการปรับพฤติกรรมก่อน เช่นการปรับปริมาณน้ำให้มันเหมาะสม ลดคาเฟอีน ลดแอลกอฮอล์ บางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้ยาเพื่อลดการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะครับ โดยสิ่งสำคัญเนี่ยจะต้องตัดโรคอื่นๆ ซึ่งมีความรุนแรงมากกว่าออกไปให้ได้ก่อนนะครับ เช่นมีการติดเชื้อ มีนิ่ว มีเนื้องอกในกระเพาะปัสสาวะ มีโรคทางสูตินรีเวช มีโรคทางระบบประสาท หรือว่าเป็นเบาหวานครับ โดยทั่วไปนะครับ OAB ก็ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรง แต่เป็นภาวะเรื้อรังที่สามารถควบคุมได้ครับ และยิ่งเรารู้ได้เร็วเนี่ย ก็ยิ่งสามารถที่จะรักษาเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้เร็วมากขึ้นครับ